สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ วันนี้ใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้รับเกียรติจาก อาจารย์ช่างท่านหนึ่งที่เดินทางไม่ไกลนะครับ มาจากจังหวัดระนอง
ครับ
เราจะให้ อาจารย์ท่านนี้แนะนำตัวเองก่อนนะครับ แนะนำตัวเองเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ใหญ่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมช่างเล็กนะฮะผจญเซอร์วิส
อ่า
ชุมพรระนอง นะฮะมาจากจังหวัดระนองนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ระนอง
ครับ
นะฮะเมื่อก่อนนี้เปิดอยู่ที่ชุมพรนะฮะปัจจุบันนี้อยู่ระนองครับอาจารย์ ก็ หลายเดือน นะครับ ประมาณสองปี เศษๆนะครับ ไม่ได้มาเยี่ยม มาเยี่ยมหาอาจารย์ใหญ่นะครับ
ครับ
เมื่อก่อนนี้แวะเวียนมาประจำ
ครับ
นะครับ ช่วงหลังหลายๆ อย่างเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยต้อง save นะฮะถ้าไม่
อ๋อ
save นี่ลูกค้าเดือดร้อน
อืม ยิ่งโควิดยิ่งไปใหญ่
ครับ แล้วก็ภาวะของของเศรษฐกิจด้วยโควิดด้วยนะครับ ก็เลย save กันทุกอย่างนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็ผ่านไปอาจารย์ก็เลยคิดถึง นะฮะก็มาแวะมาเยี่ยมเยียนอาจารย์นะครับ ก็ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ครับ
อาจารย์ใหญ่ต้อนรับแล้วก็ได้พูดคุยในเรื่องของ หลาย ๆ อย่างครับ ในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของการแก้ปัญหารถยนต์ในเรื่องของการดูแลลูกค้านะครับ ในเรื่องของเอ่อ ปัจจัย ความเป็นช่าง
ครับ
นะครับ ความซื่อสัตย์ซื่อตรงของลูกค้านะครับ ก็ได้คุยกันกับอาจารย์นะครับ ขอบคุณมากที่คำพูดนะครับแนะนำมาดีๆตลอดนะฮะ
ใน ในฐานะที่เราเป็น ครูฝึกสอนของ ชมรมรวมช่างด้วยใจ
ครับ
และเป็นคณะกรรมการ ที่คุมกฎ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับผม
แล้วก็ ดูแล ชมรมอยู่ ช่วงระยะที่ผ่านมานั้น โครงการของพวกเราที่ทำอยู่ในความคิด ในความคิดเห็นของอาจารย์เป็นไงฮะ
ครับ ครับ ปกติแล้วเอ่อเท้าความไปช่วงประมาณสัก เอ่อสักสามสี่ปี นะครับสามสี่ปี แต่ว่าความจริงแล้วเราทำกันมาก่อนนะครับสามสี่ปีเนี้ย
ก่อน เกือบสิบปีแล้วล่ะชมรมเราตั้งมาครับ
เอ่อ ครับ ใช่ แต่การพัฒนาของช่างในช่วงที่ประมาณสี่ปีมาด้านนี้ครับ
อืม
ทุกๆอู่ในในในชมรมนะครับ ก็ พัฒนาฝีมือมาเยอะครับอาจารย์
ครับ
ครับแต่ละอู่นี่พัฒนาฝีมือไปเยอะแล้วก็ไปไกลกันหลายหลายอู่
ครับ
นะครับ เป็นอู่ที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญ
อืม
มากขึ้นนะครับตั้งแต่
ครับ
เข้ามาอยู่ในชมรมเรานะอาจารย์
ครับ
นะครับ ที่ผมสังเกตได้แล้วก็สัมผัสแล้วก็แวะเวียนเยี่ยมเยียน ที่ผ่านมานี่หลายๆอู่นะครับ ในชมรมหลายๆอู่เกือบทั่วประเทศ
แพนกล้องตรงนี้ด้วย
นะครับ
แพนด้วยแพนกล้องด้วย
ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ที่ทำให้ช่างต้องอัปเกรด
อืม
นะครับ การอัปเกรดช่างเนี่ยผมถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับทั้งทั้งการบริหารทั้งการดูแลลูกค้าทั้งฝีมือในการซ่อมความซื่อสัตย์
ครับ ใช่
ความซื่อตรงของลูกค้าเวลา ครับ ตรงเนี้ย ช่างเราได้พัฒนาไปไปไปไกล
ไกลมาก
ไปไกลมากทุกวันนี้นะครับ
ครับ ที่ทางคณะกรรมการก็ดีใจนะครับ ที่เราได้เจอกันแลกเปลี่ยนความรู้กัน ในเมื่อเราแลกเปลี่ยนความรู้กันในสมาชิก เป็นพันๆคนนั้นนะพันกว่าคนแล้ว
ครับ
ทั้งหมด
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด
ใช่ครับ
ไม่มีใครเก่งหมดทุกอย่างเก่งคนละอย่างมารวมกันนะครับ
ใช่ ครับผม มันมี
แลกเปลี่ยนความรู้กัน
มันมีมันมีจุดเด่นจุดด้อยที่อาจารย์คุยกันตลอดว่า ช่างก็มีจุดเด่น มีจุดด้อย
อืม
นะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับ อาจารย์ที่ว่าคือเราพัฒนาฝีมือ แต่เราต้องมีฝีมือที่ที่ดีด้วย แล้วก็เอ่อเครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้
อืม
นะครับ มันต้องดีด้วย มันต้องอัปเกรดด้วยอาจารย์สำคัญ
แน่นอนเพราะตอนนี้เราต้องเพิ่มเครื่องมือตลอดเวลา
ครับ ใช่
นะฮะ
แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือช่างต้องเรียนภาษา
ใช่
ครับเพราะเดี๋ยวนี้สแกนเนอร์มันโค้ดเป็นภาษาอังกฤษหมดอาจารย์เราต้องแปลเอง
อืม
ใช่ไหมครับ ในสิ่งเนี้ยสำคัญที่สุดในเรื่องของภาษาช่างต้องอัปเกรด
อืม
นะฮะแต่ชมรมเราก็อัปเกรดมาในเรื่องนี้ตลอดนะครับ
แล้วครับ
แล้วก็ช่วยเหลือช่างกันมาตลอด
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มเรานะ
อืม
แล้วก็ช่างที่อยู่ในในกลุ่มในชมรมนะครับ เราก็เอ่อได้ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันมาตลอดนะครับ
ครับ คือสมัยก่อนการทำงานนั้นตัวใครตัวมัน
ครับ
ซึ่งแตกต่างกับยุคปัจจุบัน ยุคปัจจุบันเราต้องช่วยกัน
ครับ
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย โลกโซเชียลไม่มี จะรู้จักกันยากมาก
ครับ
ก็ทางโทรศัพท์ก็แพงนะฮะ โทรศัพท์แพงมาก เดือนนึงถ้าปรึกษาบ่อยๆเดือนเป็นหมื่นนะ สมัยก่อนหมื่นกว่าด้วยผม
ฮะ ใช่ครับ
เพราะว่าต้องโทรไปเช็คว่าเสร็จหรือยัง
ครับ
เป็นยังไงความคืบหน้าไปถึงไหน อย่างนี้เป็นต้น แต่หลังจากที่มีโซเชียล มี Facebook มีเพจบุ๊กมีไลน์
ครับ
แล้วก็มี YouTube ต่างๆ
ครับ
ทุกอย่างจะง่ายขึ้น
ใช่ฮะ
แต่สิ่งหนึ่งในชมรมทำก็คือ ความซื่อสัตย์
ฮะ
กับผู้ใช้รถใช้ถนนต้องมาก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ เพราะของไม่เสียไม่สมควรเปลี่ยน อย่าไปกลัวเสียหน้า
ครับ
คือทุกคนวิเคราะห์มันต้องมีผิดบ้างอะไม่มีใครถูกหมดทั้งร้อยข้อ
ฮะ ครับผม
เพราะฉะนั้นเราวิเคราะห์ผิดเราไม่สมควรอย่าไปกลัวเสียหน้า
ฮะ
ไปเปลี่ยนโดยพลการให้ ให้เจ้าของรถเสียเงิน
ครับ
ถามว่าเขารู้ไหม เขารู้แน่นอน เขาต้องเอาตัวนี้ที่เราเปลี่ยนนะครับว่าของเขาที่เสียหรือเปล่า
ใช่ฮะ
นะฮะเหมือนหลายๆเคสที่ที่เอามาให้ผมดู ผมก็ได้แต่หัวเราะ
ใช่
คือเราพูดอะไรไม่ได้ก็เริ่มเปลี่ยนเสียเงินไปแล้วอ้าว
ใช่ครับ
เราก็จัดการบอกอ้าวเก็บนะต้องห่อใช้กระดาษหนังสือ
ฮะ
สือพิมพ์ห่อไว้
ครับผม
เพื่อดูดความชื้น แล้วเก็บไว้ใช้งวดหน้าที่เสีย อย่างนี้เป็นต้น
ใช่ครับ
อย่างผมวิเคราะห์ว่า ออกซิเจนเซนเซอร์เสีย
ฮะ
เราก็ถอดมามันขาวแล้วมันเสียจริงเราก็มาแช่น้ำยา ให้เขาใช้ได้ก่อน
ครับ ฮะ
อ่าไอ้ตรงนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของช่างที่ต้องทำ ถ้ามันเปลี่ยนมันง่าย
ครับ
เพราะไอ้คน
แต่การ
คนที่เปลี่ยนอย่างเดียวเนี่ยถามว่างานมีทำที่ไหนอ่ะ
การ ครับ
พอเข้าไปครั้งเดียวก็เข็ด ต้องหายไปเลยชาตินี้ทั้งชาติไม่ต้องไปเจอกันละ
ฮะ ใช่ครับ
ไอ้ตรงนั้นก็ไม่มีงานทำ
ฮะ
ดังนั้น ในการเป็นคณะผู้บริหารก็ดีการผู้คุมกฎก็ดี ดังนั้น ตัวคณะกรรมการต้องทำตัวอย่างให้กับสมาชิกได้ดู
ใช่ครับ
นะครับในในทางที่ถูกที่ควร สิ่งไหนช่วยได้เราก็ช่วย ถ้าสิ่งไหนเหลือบากกว่าแรง ก็คือมันช่วยทีเป็นแสนมันไม่มีใครช่วยใครได้ไอ้ตรงนี้
ใช่ฮะ
เราพูดกันตามหลักความจริงแต่เครื่องไม้เครื่องมือที่ที่เราให้ไปนั้นให้ไปทำมาหากินนะไม่ใช่ว่าให้ ให้เครื่องมือไปเพื่อไปหลอก ไอ้โน่นเสียนี่เสียมันไม่ได้
ใช่ครับ ใช่
ก็ ก็คือในกลุ่มเราจะทำกันอย่างนั้น
ครับ
ตั้งแต่ที่ ซ่อมหัวฉีดไม่เป็นตอนนี้หลายอู่
ครับ
ทำเป็นนะ โครงการควันดำแก้เกียร์กระตุก ก็หลายอู่จากที่ไม่รู้เลยมันแก้เกียร์กระตุกแก้ได้ยังไงทุกวันนี้หลายอู่ทั่วประเทศนะ
ครับ
ก็ทำเป็นหมด
ครับโครงการควันดำของอาจารย์นี่เป็นโครงการที่ทำกันมาต่อเนื่อง
ใช่
นะครับแล้วก็พัฒนาแล้วก็ต่อยอดกันมาตลอดนะครับปัจจุบันนี้
ได้
ไม่มีใครที่ไม่รู้จัก นะครับไม่มีใครที่ไม่รู้จักว่าโครงการ ลดควันดำ นะครับ
ครับ
กับผู้ที่ใช้รถบนท้องถนนนะครับของอาจารย์ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง นะครับเกือบทั่วประเทศอาจารย์ใครก็รู้จักนะครับ
เพราะทำต้องเรา เราต้องทำจริงๆจังๆ
ใช่ครับ
และทำราคาเนี่ย ให้ถูกที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเราเข้าห้องแลบระดับมาตรฐานสากล
ฮะ
ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ครับ
อ่า อันนี้ก็คือมาตรฐานสากลเลย
ฮะ
อืม คือตอนนี้ห้องแลบในการผลิตของ ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นกำลังเพิ่มห้องแลบมากขึ้นไปอีก
ครับ
ตอนนี้กำลังขยาย
ก็ ก็มีการพัฒนาตลอด
อืม
นะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง นะครับผมก็เป็นคนที่ใช้มาตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับเราได้พัฒนาตัวนี้จริงๆนะครับพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์เพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนน
อืม อืม
นะครับใช้ของดี นักไฟของดีแล้วก็มีประสิทธิภาพ
ครับ
นะฮะ
ต้องพิสูจน์ภาคสนามได้ทันที
ครับ
นะครับ แล้วก็พยายามของอย่าไปขาดบ่อยต้องนับด้วยของ <laughs> ขอเจ้าของหมด <laughs> ลูกค้าโทรเข้าไป
ฮะ ของหมดนะครับบางทีใช้ลืม
ไม่มีของอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
ก็ผมก็เลยแนะนำว่าให้ให้โทรก่อนตอนนี้ให้โทรทุกที่ให้โทรก่อนโทรว่าของของมันยังยังมีเหลือไหม
ฮะ ครับตอนนี้จองคิวล่วงหน้ากันอาจารย์
แล้วบังเอิญ เนี่ย
ขายดี
เพราะว่า
นะครับลูกค้านิยมใช้นะครับ
ครับ พอเราช่วยสิ่งแวดล้อมมันดีขึ้นตรงนั้นนะขาดทุนกำไรว่ากันทีหลังตรงนั้นนะ
ครับ
มีข่าวดีอยู่อย่างหนึ่งอยากจะบอกนะครับ ล็อตใหม่ล่าสุดเนี่ยออกมานะครับ น้ำยาล้างหัวฉีด ประหยัดน้ำมันมากกว่าเก่าอีก
ครับ
ไม่รู้กี่เท่าตัว กำลังกำลังผลิตอยู่นะครับตอนนี้รอขวดเพราะขวดขาด
พัฒนาต่อยอดขึ้นไปอีก
ใช่
ครับ
ให้ดีขึ้นทุกตัว แต่ราคายังคงเดิม
ครับ
แต่เราเพิ่มประสิทธิภาพให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นอีก
ฮะ
ตรงนี้
ก็ถือว่าเป็นเป็นโอกาสดี
ทั้ง อืมเป็น
สำหรับ ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับแล้วก็
ใช่
ชมรมช่าง
ครับ
นะครับ
นะ สุดท้ายนี้แล้วในฐานะเป็นคณะกรรมการและผู้คุมกฎอยากฝากอะไรถึงสมาชิก ของเรา
ก็ สมาชิกชมรมช่างด้วยใจนะครับก็ ใช้ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่นะครับใช้ผลิตภัณฑ์ของ ส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับแล้วก็ขอให้มีความรักความสามัคคีกัน
ครับ
นะครับช่วยเหลือเผื่อแผ่ในชมรมช่างเราด้วยกันแล้วก็นำความรู้พัฒนาความรู้ตัวเองนะครับเพื่อที่จะได้ไปต่อยอด
อืม
นะครับแล้วก็ความซื่อสัตย์ต่อองค์กรและก็ลูกค้า
ครับ
นะครับผมขอฝากไว้ตรงนี้นิดนึงว่าอย่าแตกแถว
อืม
นะครับเพราะช่างเรานี่แตกแถวแล้วมัน มันไม่มันไม่สร้างสรรค์อาจารย์นะครับผมขอฝากตรงนี้
ครับ
นะครับผมติงหลายคนนะครับว่า ช่างเราให้รวมกลุ่มกันและพัฒนาตัวเอง
อืม
นะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าที่เข้ามาใช้ได้อย่างอย่างถูกต้องและไม่ผิดอู่นะครับตรงนี้สำคัญนะครับอาจารย์
เพราะว่า ปัจจุบันนี้ ผมนั่งอยู่ภาคีแต่ผมจ่ายงานทั่วประเทศนะครับว่าต้องการผลิตภัณฑ์ทุกจังหวัด
ครับ ใช่ครับ นะ
เมื่อวานที่ฝั่งลาวเขาสั่งรถใหญ่เลย
ครับ
แต่ว่า เราไม่มีใครไปส่งก็บอกเดี๋ยวไปรับที่อุบลแล้วกัน
เนี่ย ครับ
เราก็อยู่ตรงข้ามอุบล เขาสั่งมารถใหญ่กำลังทำป้ายเขาอยู่
ครับ
เป็นอู่นะครับ อ้าวสุดท้ายเราก็ขอฝาก สมาชิกทุกท่านและท่านผู้ชมนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรง
ครับ
และมีความสุขตลอดไปรถเสียที่ไหน นึกถึงชมรมรวมช่างในใจทั่วประเทศนะครับเรามีทุกจังหวัด
ครับ
แต่ละจังหวัดมีหลาย อาจารย์หลายท่านดูแลท่าน
ครับ
นะครับ ขอให้โทรเข้ามาแล้วเราจะจ่ายงานให้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการจะหนักแค่ไหน อยากเย็นเท่าไร ให้ลองเปิดใจได้ไหมให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นทุกสิ่งเพื่อรถด้วยประสบการณ์ผู้คิดริเริ่มเชื้อเพลิงทางเลือกใหม่ ให้เราชาวไทยได้ใช้ราคาต่ำ ผู้นำในด้านโครงการลดควันดำ พวกเราได้ทำเพื่อยิ้มของคนไทย เรื่องคุณภาพร้านเราเอาใจใส่ โดยอาจารย์ใหญ่ธงชัยเจริญสุข คือต้นตำรับปัญหาเกียร์กระตุก ให้คุณหมดทุกข์จากรถได้จริงๆ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง